ค่ะไปต่อกันที่วงการวรรณกรรมบ้างค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณอภิยานะคะก็จะต้องมีวรรณคดีไทยที่เป็นที่รู้จักอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นคุณช้างคุณแผนนะคะหรือว่าอย่างรามเกียรติ์ค่ะแต่ว่าการที่จะมาศึกษาวรรณคดีเหล่านี้นั้นยังเป็นเรื่องยากค่ะเพราะว่าไม่ได้มีการนะคะนำมาจัดเรียงไว้อย่างเป็นหมวดหมู่และนี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาให้มีการจัดทำหนังสือนามานุกรมวรรณคดีไทยขึ้นมาค่ะรวบรวมเอาวรรณคดีไทยชั้นเลิศนะคะเกือบสามร้อยเรื่องเลยทีเดียวมาจัดวางนะคะแล้วก็รวบรวมเอาไว้นะคะโดยมีการจัดหมวดหมู่อย่างชัดเจนเลยนะคะให้สามารถที่จะเข้าเข้าถึงนะคะแล้วก็ศึกษาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แค่ได้เห็นภาพวาดของนางละเวงพระอภัยมณีนั้นก็หลงรักเหมือนต้องมนจนยกทัพไปเตรียมตีเมืองลังกานะคะเพื่อชิงตัวมาและนี่แหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงลิเกทรงเครื่องที่นำเอาเรื่องราวจากพระอภัยมณีวรรณคดีชิ้นเอกของสุนทรภู่มานำเสนอ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดถึงพระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็นางเงือกแล้วนะคะหลายคนนั้นก็น่าจะจำกันได้ดีค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงนางละเวงนั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเป็นภรรยาคนที่สี่ของพระอภัยมณีซึ่งก็เป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็เป็นที่มาของวรรคทองที่บอกว่าถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน
อืม ค่ะ
ถึงอยู่ในใต้ฟ้าสุธาทานขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลานะคะซึ่งท่อนนี้แหละก็ถูกนำไปดัดแปลงเป็นเพลงคำมั่นสัญญาด้วยนะคะ แค่ในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนั้นก็มีตัวละครมากมายเกือบร้อยตัวเลยค่ะทั้งคนยักษ์แล้วก็สัตว์นะคะถ้าจะจำให้หมดนี้ก็คงจะยากลำบากค่ะและยิ่งถ้าเกิดว่านำมารวมกับวรรณคดีไทยที่ทรงคุณค่าเรื่องอื่นๆแล้วอย่างอีเหนาหรือว่าอย่างรามเกียรติ์ก็อาจจะถือว่าเป็นยาขมสำหรับนักอ่านหน้าใหม่เลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้ทางมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะจัดทำหนังสือนามานุกรมวรรณคดีไทยขึ้นมาค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาภาษาและวรรณคดีไทยมาโดยตลอดค่ะนอกจากนั้นก็ยังทำให้ผู้ที่สนใจอ่านวรรณคดีไทยนะคะได้มีแหล่งข้อมูลเบื้องต้นไว้ศึกษาวรรณกรรมมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอีกด้วยค่ะ โดยนามานุกรมวรรณคดีไทยก็จะรวบรวมวรรณคดีที่จัดพิมพ์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัชกาลที่ห้าเกือบสามร้อยเรื่องนะคะแบ่งออกเป็นสามชุดด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ชุดแรกก็จะจัดเรียงตามชื่อวรรณคดีแล้วก็มีคำอธิบายโดยสรุปเกี่ยวกับผู้แต่งที่มาเรื่องย่อแล้วก็มีการเรื่องของความสำคัญด้วยนะคะส่วนชุดที่สองก็จะจัดเรียงตามชื่อผู้แต่งค่ะที่มีทั้งหมดสองร้อยสามชื่อแล้วก็มีสรุปประวัติด้วยรวมถึงผลงานของผู้แต่งโดยละเอียด ส่วนชุดที่สามก็จะมีทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันค่ะบอกทั้งชื่อตัวละครชื่อสถานที่แล้วก็ชื่อปกิณกะ กว่าจะเรียบเรียงข้อมูลได้แบบนี้นะคะคุณอภิยาคณะคณาจารย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญวรรณคดีไทยจากสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยก็ต้องมาร่วมกันใช้เวลารวบรวมเนี่ยนานถึงเก้าปีเต็มเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ คือเราเน้นที่ความถูกคือตามต้นฉบับเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือต้องตรวจสอบกับตัวต้นฉบับ ถ้าเรื่องของความตรวจสอบที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือเล่มที่สองคือชื่อผู้แต่ง เพราะว่าประวัติผู้แต่งเนี่ยค่ะคือมันจะไม่ได้มีเขียนไว้ที่เล่มใดเล่มหนึ่ง ใช่ค่ะ ก็คือจะต้องไปค้นหาจากหลาย ๆ ที่ทั้งราชกิจจานุเบกษาเรื่องของการตั้งชื่อของ ขุนนางบรรดาขุนนางที่มีเป็นเป็นกวีในการเขียนงานด้วย หรือเป็นเจ้านายต่างๆเนี่ยค่ะก็คือจะต้องใช้ข้อมูลจากหลายแหล่ง
ที่จริงในชาติที่เป็นอารยะประเทศนะคะวรรณคดีนั้นเป็นแสดงความเจริญนะคะอย่างน้อยก็เรามีตัวอักษรของเราเองนะคะแล้วก็มีเรื่องราวนะคะที่เป็น ผู้ รู้ในอดีตหรือนักแต่งในอดีตได้ได้เขียนบันทึกเอาไว้อย่างจารึกสุโขทัยก็เป็นนะคะเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากเรื่องของวรรณคดีเนี่ยเรื่องสำคัญมากแล้วเราก็มีเยอะนะคะตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เรายังไม่มีหนังสือสำหรับค้นคว้าเลย จึงได้คิดทำนามานุกรมวรรณคดีไทยขึ้นค่ะเพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็เป็นแหล่งค้นคว้าอ้างอิงทางด้านวรรณคดีไทย
ค่ะสำหรับทางมูลนิธินะคะก็มีการออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมค่ะเพื่อที่จะเรียบเรียงนะคะนำวรรณคดีไทยในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยมาเป็นแหล่งข้อมูลนะคะให้กับผู้ที่ชื่นชอบหรือว่าผู้ที่จะศึกษาในวรรณคดีเนี่ยได้ศึกษาต่อไปอีกด้วยนะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของการเรียนการค้นคว้าหรือว่าคนที่อยากมีความรู้ด้านนี้ด้วยนะคะ แต่เห็นว่าช่วงหน้าคุณอาทิตย์มารออยู่แล้วชวนตั้งคำถามถึงการทำงานของกสทชกันอีก
อืม ต้องบอกว่าสร้างกระแส
ค่ะ
มาไม่เว้นแต่ละ <laughs> แต่ละเดือนเดือนเนี่ยเราจะได้ยินชื่อของกสทชเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะกับล่าสุดเนี่ยมีการพยายามที่จะผลักดันค่ะร่างฉบับหนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับมาตรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สามสิบเจ็ด ที่เราพูดถึงกันค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้